สวัสดีครับผมกลอินท์โสครับผมวันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถาม เป็นใครจะเป็นผู้โชคดีกับผมวันนี้และของขวัญพิเศษของผมก็คือวันนี้ นี่ครับผมของขวัญพิเศษของผมวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ของขวัญพิเศษชิ้นนี้ไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กลอินท์โสด้วยผมมาครับตอนนี้เนาะครับผู้โชคดีของเรานะ คุณครับวันนี้ผมจะมาถามตอบกับคุณลุงหน่อยได้ไหมผมมีรางวัลให้ด้วย
ทำไม่ได้
ได้ครับผมถามลุงนะ ปลาอะไรน่ากลัวที่สุดครับลุง
ปลาเลย
ปลาเลย เสนน่ากลัวลุงปลาเลย
ยิงปลาเลยกว่า
โอ้ปลาเย็น ปลาอะไรไฟฟ้าวะเอ้ยลุงเก่งด้วยได้โอ้โหจัดเย็นจริงลุงกลับได้ครับลุงนะปลาเลยไฟฟ้าลุงนะคำตอบสุดท้ายไหมลุง
นั่นสุดท้าย
ลุงตอบว่า
ปลาเลยกว่า
ปลาไหลไฟฟ้าครับโอ้โหสุดยอดจริงครับรับรางวัลไปครับลุงโอ้โหคุณลุง
ได้ครับ ครับ
ครับผม
ด้วย
เดินทางปลอดภัยคุณลุงนะครับโอ้โหคำตอบของคุณลุงกับ
ดีมาก
ปลาเลยนะกว่าจุดปลาไหลไฟฟ้าเว้ยเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะไปเราไปกันต่อ ตอบต้องถามตอบเลยไหมผมมีรางวัลให้กัน
นานไหมนี่
แป๊บเดียวนะ
เออทำไปทำไมอะไรกู ต่อตรงดิแทบรีบลังเลย
ได้ครับแป๊บเดียวผมทำไม เดี๋ยวฟังนะ700บวก500ลบ100หาร300จะกับตัวอะไรครับ
เดี๋ยว จะลอยลงอร่อย
ลบ100หาร300จะกับตัวอะไรครับ
ได้ ครับ
3 3 3
3.5
3จุดเลย 3.5คำตอบสุดท้ายไหม
เออ
ตกต่อกับโอ้โห สุดยอดจริงครับเกี่ยวข้องของรางวัลปลอบใจเล็กๆน้อยๆครับ ครับผมครับ
โอเคครับ โอเคครับผม
ไปกับเนี่ยไอ้ผีบ้าก็ไปส่งของ รีบไหมรีบไหม
รีบครับผม
รีบนะ
รีบครับรีบได้ครับ
รีบโอ้ได้เดี๋ยว
โอเคครับขอบคุณครับ
ให้ผีบ้าก็ไปส่งของก่อนด้วยเดี๋ยวเราไปกันต่อวะ
เอาเลยถามมา
ได้กันมาครับผม
ครับ
โอเคนะพี่นะพร้อมเลยพี่นะ
ครับ ครับ
โอเคตามไปครับผม ทำไมยุงถึงบินครับ ทำไมยุงถึงบิน
ยุงถึงบิน
ทำไมยุงถึงบิน
ยังมาถามเราเราไม่ตอบอ่ะ
มันมีปีก
ฮะเพราะมันมีปีกโอ้
มันมีปีก
สุดยอดสุดยอดจริงเพราะมันมีปีกเหรอพี่
ครับผม
พี่ตอบกับกล้องหน่อยเพราะอะไร
เพราะมันมีปีกครับ
โอ้โหเพราะมันมีปีกโอ้โหพี่สุดยอดเลยพี่เอารางวัลปลอบใจครับผม
เอาอะไรอ่ะอะไรก็ทำอะไรกันอ่ะ
ลูกอม
โอ๊ย ตกใจหมดเรา
พี่เอารางวัลปลอบใจไปนะ
ครับขอบคุณ
โอเคครับ
เราตกใจหมดเราก็ทำไม่ได้เลยหรอก
ครับ
เรียบ ตอบ เร็ว ตอบเลย ตามคำถามพี่ได้ไหม
ได้
เล่กลองเลยนะล้อเลยไหมเล่กลองเลยล้อมา
รออยู่แล้วครับ
นี่ ดับเพียงคนนะ เดินได้มั้งนี่
เจสันครับพี่กัน
นัดครับ
โดนนู้นแลบกลม
นัดครับ
ส่วนกับผมนี่บันออกนะจ๊ะ
บันนอกโอเคมาโอ้มีใจยาวว่ะเจอไว้รุนว่ะมา ทำคำทำเดี๋ยวพอนะ งอโรงเรียนมาจากโรงเรียนไหน งอโรงเรียนมาจากโรงเรียนไหน
จากสวน
ไอ้ ฟังคำถามเลย เงาะโรงเรียนมาจากโรงเรียนไหน โอ้เลยคำถามนี่ เสร็จกูเลยเสร็จ
โอ้มาจากตน
ฮะเงาะโรงเรียนมาจากโรงเรียนไหนก็ตั้มมาจากโรงเรียนไหน เอาเลยอ่ะดิ่งป่ะปวดหัวเลยแล้ว
โอ้ก็ลิเป้
ไม่จ่ายเขารีบเป็นไหนหรอก เงาะโรงเรียนมาจากตึ๊ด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  มาจากเรียนไหน เงาะโรงเรียนมาจากเรียนไหนครับ
ไอ้มึงเลยตอบดีนั้น
ตอบเลยเอาไว้ตอบคนเดียวป่ะคำตอบสุดท้าย
นั่น วัดลัด
ฮะ
โรงเรียนวัดลัด
ลงเรียนเลยวะ
วัดลัด
เก๋ๆต้องเก๋ๆเก๋ๆปัก
วัดลัดครับ บ้านนอก
อ๋อ มาจากเรียนวันนั้นนั่น ยืนยันคำตอบเลยนะ คำตอบว่า
วัดลัด วัดลัด
ทอดแหวนตอบตัวได้ไหม
วัดลัดครับ
โอเคได้ครับวันลันนะ ได้ครับเป็นคำตอบดี ถูกต้องครับตบมือตบมือตบมือขอเลยต้องเลย เอารางวัลไปครับ ปลอบใจเล็กๆน้อยๆ สำหรับคนที่ตอบถูก เอา มือแล้วกดมือมา นี่ไงบอกเลย ถ้าใครตามไปเลย ถ้าใครตามใครถ้าใครตามใครเห็นมีจุดซื้อจุดไล่ตามไปคืออย่าบอกว่ากูไปให้ได้ไหมครับโอเคไป ดักไปนะ
ครับผม
รอยเด็กมันได้แค่โอเคนะไป
ไปครับพี่
ใครก็ เฮ้ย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  ไอ้บูดีไอ้เด็กดีเดี๋ยวไปโลเป็นตอบลนเองเขา ผมทำลงนะ นกอะไรใหญ่ที่สุด นกอะไรใหญ่ที่สุด ดูว่านกอะไรใหญ่ที่สุด
น่าเจ้าเลย
มันไหมไปตอบตามปกติเลย นกอะไรใหญ่ที่สุด
เจ้าเทศ
นกกระจอกเทศ มันไหมลุงวะคำตอบสุดท้ายไหม ยืนยันไหม
ยืนยัน
คำตอบสุดท้ายตอบว่า
นกกระจอกเทศ
นกกระจอกเป็นคำตอบที่ว่าผิดครับโอ้โห
จริงๆแล้วมัน
ไอ้ยา
เดี๋ยว
ลุงรู้ไหมนกอะไรใหญ่ที่สุด ลุงรู้ไหม
เจ้าเทศ
โอเคนกอะไรใหญ่ที่สุด นกเอง
เออมันกินได้อย่างที่
ได้ครับ อ๋อไม่ปืนลุงถือว่าถ้าลุงตอบกับผมคือนี่คือรางวัลปลอบใจให้ลุง ผมให้รางวัลปลอบใจลุงก่อน
เออ
เบลุงเบลุง ลุงไว้กินเวลาลงนะลุงนะ
ได้ครับได้ครับได้
ครับ เดี๋ยวเราปลอดภัยนะลุงนะ
ครับ
เราเจอผู้โชคดีหนึ่งคนพี่เขากำลังปลูกยางพาราอยู่ผมอยากเราไป ทำคำถามมาหลูทุกโดนด่าไหม อย่าลืมนะเว้ยมาหลูทุกด่าไหมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันตาม พี่เบ้า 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 พี่เบ้าครับ มาตามมา พี่เบ้าไอ้ลิ้นบ้าอะไรพวกนี้
อืมบอเลย
มาอันนี้โลกบุกตึงเทนี่สุดยอดนี่ กูชอบอยู่ ทางนี้วิวนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้หรอเอ้ย เดี๋ยวนำลงไง ผมจะมีคำถามถามพี่บ่าวว่า ปลาอะไรมีคนกินทุกเช้า เอาเลยคำถามนี้เอาเลยครับ คำถาม ปลาอะไรมีคนกินทุกเช้า
อืม
แกว่าปลูกยางกันเหนื่อยเลยต้องมาปลอบกู ปลาอะไรอยู่อ่ะ
อืม
คนกินทุกวันเช้าเลยปลานี่ ปลาอะไรคนกินทุกเช้า ตอบมาเรื่อยๆพี่ออกมาเรื่อยๆพี่ก็ว่า
มันก็
ปลาดุกปลาจออะไรวะ
ส่วนมากจะเป็นปลาทู
ปลาทูอ๋อเดี๋ยวตอบ ปลาเนี่ยนะ
ปลาทู
ปลาทู พี่ปลายืนยันไหมว่าปลาทู
ปลาทูปลาทูแก้ปลาเนี่ย
คำตอบสุดท้ายของพี่ยืนยันพี่บ้าตอบว่าปลา
ทู ทู
ทู จะเป็นคำตอบที่ ผิดกับ คำตอบอีกผมบอกพี่ว่าคือปลาต้องโก มันไม่พอ อ๋อผมมีรางวัลเด็กๆหน่อยให้พี่บ่าวแกก็นี่แกปลูกยางนะเว้ยนี่มันด้วยกันแล้วเด็กๆแกปลูกยาง ผมมีรางวัลให้พี่ว่าเด็กๆน้อยๆไว้กินเวลาสดชื่นนะพี่ว่านะ
ครับผม
ใครก่อไฟสวนลุงจำ
จำหรอ
นั่นไงใครก่อไฟสวนลุงจำ
ลุงจำไหนหรอ เรา
ลุงโตไปเลยพวกลุงโตลุงโตโหลลุงโหลมาใคร
ตอบไม่เป็นตอบไม่เป็น
ลุงโหลมาใครก่อไฟสวนลุงจำ
ตอบไม่เป็น
โหลลุงโหลมาใคร
ไม่รู้
ไม่โหล ลุงไม่รู้นะไม่ปื้อคำดำนี่คือว่าลุงจะไม่โหลนะ
ไม่รู้
เอาลุงของขวัญปลอบใจไปก่อน
อะไรเหรอ อะไรเป็นปีเหรอ เอา
ไม่พวกมันเป็นของขวัญปลอบใจลุงเนาะเอารับก่อนนะ
ไม่เป็น เอาเลย
ไม่เอาอ่ะอย่าเลยค่ะ
อะไรเป็นปีเหรอ
อย่าต้องเลยนะ
อะไรเนี่ย
ของขวัญปลอบใจอะไรไม่เอา
แต่ตอบไม่ต้องกินได้บุหรี่นะ
ของขวัญแกก็ไม่เอาคำถามแกก็ไม่ตอบ พี่คำถามมันต้องมาให้น้องมาตอบเดี๋ยวตอบทุกมีรางวัลปลอบใจเล็กๆน้อยๆ ได้ไหมปลอบไหม
ครับ
โอเคได้ครับมาคำถามนะครับนะ700บวก500หาร100 square root 300ติดหลักที่2เท่ากับเท่าไหร่ครับ700บวก500หาร100 square root ติดหลักที่2เท่ากับเท่าไหร่ เสียงมาเป็นอย่างว่าเลย ตอนนี้ยังเบาตอบไปเลยตอนนี้
200
200เป็นคำตอบน้องบอยยืนยันคำตอบสุดท้ายไหม คำตอบสุดท้ายที่น้องบอยยืนยันว่าตอบกลอง แต่ไร
200
200เป็นคำตอบดี ตอบกลองครับโอ้โหจะมือที่โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดจริงๆทุกเอาน้องบอยรางวัลปลอบใจปีไอไป น้องบอยอยู่แถวนี้ใช่ไหม กลัวทำเบรกๆ <laughs> มาแบมือมา อันนี้คือพี่ให้น้องนะเรียกว่าคือว่าไปว่าเอาไว้กินเล่นๆนะเข้าใจไหม โอเคเดี๋ยวดับปลอดภัยนะ เป็นคนตอบคำถามพี่
อ่ะผมก็ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวพี่ตามนะ
ได้
เฮ้ยน้องมาไปไหนหรอนี่ก็มันเก๋ๆนี่เอ้ยเลยวะเฮ้ยเก๋ๆนี่ เตรียมพร้อมส่งลอยไปหายกกำลังฮุก
ครับ
หลากกี่ซองแต่ครับอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
ไอ้เหี้ยเด็กเขาไม่เหี้ยไม่เรียนเหมือนกันเลยวะ
ทำไมอ่ะ คือไม่ผมรีบได้พี่
เฮ้ยตะกี้ตีเฮ้ยต่ออะไรนี่มันจะโกงไอ้ตีต่ออะไรวะ
ครับ
200ไปอ่ะเดี๋ยวนั้นต่ออะไรวะ
อุ้ย200พายอาไอเพียบตอบ
พวก
200 ไปอ่ะเดี๋ยว200ไปอ่ะ
กูไม่ได้เรียนวิทย์คณิต
ครับ
ยกกำลังหกแรกที่สองเท่ากับเท่าไหร่ ขีดตะกี้ตีขีดตะกี้ตีเอ้ยอะไรวะ
200 พายอา ยกกำลังสอง รากที่หก
เท่ากับเท่าไหร่
ไม่รู้ ไอพี่ผมพูดจริง
กูผิดหวังอ่ะกับเด็กไทยวะกูผิดหวังจริงกูผิดหวังจริงกูผิดหวังจริงเลยเนี่ย
โอ้ยพี่รู้คำตอบไหมครับ
ดู
เพราะว่าพี่ดูในโทรศัพท์
คำตอบ เออใช่ไหมถูกต้อง
มันลุยมันโลจังวะ สรุปตอบได้ไหม
ตอบไม่ได้ครับ
ยังไงวะ
คำตอบคือ10อ่ะ 2,000 2 ล้าน
ตอนนั้น 2 ล้าน
2 ล้าน เดานะ
เป็นคำตอบสุดท้ายไหม
สุดท้ายครับสุดท้ายเลย
เอาตอบกลอง ตอบกันเลย
2 ล้าน
2 ล้าน ตบมือเลยตบมือตบมือโต๊ะกับโต๊ะตบมือนู้นเลยเป็นเพื่อนมัน
กูเดา เอาถูกเหรอ
ตบมือ
เอาก็เอาโอเคเอาครับ
โต๊ะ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 โอเคเก่งมาเก่งมาลงมาเอารางวัลปลอบใจไปก่อน
รางวัลปลอบใจ
กู เนื้อเด็กไทยวะมันลำบากนะเว้ย
อย่าอันนี้คือทำคอนเทนต์
เอามาเร็ว เฮ้ยปล่อยดิเลยวะ
ครับ
กำมือกำมือ
ครับ
กำมือโอเค เดินทางปลอดภัยนะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะ
ครับครับ
ยืมยกโลกก่อนนะ
อุ้ยผมยกล้อให้เป็นพี่
น้องนับ1 1 ถึง 9 1 ถึง 10เป็นไหม เป็นไหม
เป็น
เอานับมา
นับไม่นับเลย นับไปเลยนับไป
นับเร็วนับเร็วนี่พี่โลอยู่นี่เอานับ1ถึง 10ก่อน
1 2 3
คนนี้ว่าเดี๋ยวคนเขาคนนี้เร็วเขาคนนี้เอามาโอเคเขาคนนับมา
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ครบไหม ครบไหม ครบไหม
ครบ
ครบโอเคครบนะผมได้เฟซแล้วนะผมดีใจกัน เฮ้ยต้องว่าครบครบไหมหรอครบไหม ครบไหมหรอ ครบไหมข้อยืนยันเขียนคำถามนี้ครบครบไหมครับคำถามนี้จะเป็นคำถาม ครบไหมครบครับ ขอยืนยันคำตอบสุดท้ายหน่อยครับเร็วครบไหมเร็ว ตอบ วางไหม ไอ้เหี้ยเปิดคำถามเหล็กไหมค่ะวางไหม
อย่ามาตรงนี้
ผมถามผีได้ไหม ตามตอบได้ไหมผมมีรางวัลอะไร นี่ได้ไหมได้นะโอเคอยากก็โอเคได้พี่ ผมทำเลย พี่ตอบ เบสิกเลยนะ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน
ไก่กับไข่
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน
ไก่
เบะฮะ อะไรพี่วะ
ไก่
ออกสองครับ โอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดเลย ใคร คำตอบถูกต้องพี่แต่ผมให้พี่ก็ว่า หวานๆเลยวันเลยพี่แบมือมาเลย แม่เขาผม
อ๋อ
เก็บไว้กินนะเวลาตกใจด้วยคิดถึงผมเลย ครับ เฮ้ยเฮ้ยคำตอบได้นะเว้ยเฮ้ยเดียวเก่งนะเว้ยได้ ไปหลบตามตอบคำถามหมดนะง่ายๆนะได้ไหมแป๊บเดียวนะอย่าคุณ ฟังดีๆคำถามมีอยู่ว่า ปลิงจอบดูดเลือดกรุ๊ปอะไร คำถามดีนะปลิงจอบดูดเลือดกรุ๊ปอะไร เธอมากับผัวเธอ กูมาเลยนะ ยอมมากล้องเลยจริงๆน้องก็ โตฝืนนะ
กรุ๊ปโอ
กูโอ้ยคนดูน่ารักวะ ถึงคนคนนี้กูเล็ก
ถูกกรุ๊ปไหม
ถูกกรุ๊ปเลยเฮียดูกรุ๊ปอ่ะ ถึงคนนี้
กรุ๊ปเอก็ได้
กรุ๊ปเอ้ย
เลย
กูปีเหรอ น่ารักจัง คำตอบ สุดท้ายว่ามา กรุ๊ปเลย อะไรคำตอบสุดท้ายเป็นคำตอบสุดท้ายคือกรุ๊ป
กูโบค่ะ
กรุ๊ปโอ ถูกต้องครับโอ้โหตบมือตบมือนะตบมือนะโอเคตบมือโอ้โหเป็นคำตอบถูกต้องเลยโอ้โหนี่ ปียะมานาน นี่คือของฟันชิ้นนี้ครับนี่คือผมมาผู้โชคดีมานานสุดท้ายได้ ชิ้นนี้ไป ยินดีครับ น้องๆสามคนด้วยน่ารักทุกคนเลยนะครับนี่คือ ถ่ายรูปไหม <laughs> เอาท่านหยิบกล่องนี้ต่อโอเคครับ นะครับ โอเคครับ ของฟันนะเว้ย VIP นะเว้ยจุดนี้ VIP นะเว้ยน่ารักทุกคนเลยครับ เราไปกันต่อไป ผมจะถามคุณตอบได้ไหมตอบได้มั้งครับผม งัวหนึ่งตัวมีสองเขางัวสามตัวมีหัวใจกี่ดวงครับตอบครับ ตอบครับ ตอบครับ ตอบไม่ได้ว่ะ ผมไทยอีกครั้งนะครับ งัวหนึ่งตัวมีเขาสองเขาแล้วงัวสามตัวมีหัวใจกี่ดวงครับตอบครับ ตอบครับ ไม่ตอบ ตอบครับ ไม่มีคำตอบนะครับ ไม่มีคำตอบนะครับ ไปครับไม่มีคำตอบครับไปครับไปไปไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กลอินท์โสด้วยแล้วเจอกันใหม่กลอินท์โส EP หน้า ให้ถึงล้าน sub กันไวๆนะครับ มา โอ้โห เป็นไรนะครับน้องๆผมบอกแล้วว่า ไม่ได้แดกผมหรอก บอกแล้วได้เลยนะ
บอกละ10 บาท
เฮียบอกแล้ว10 บาทว่ะ
เอาสอง
เดือดือจะเอาสักบอก
ครับได้
เอาสักบอกสิ
ครับเอารถ
ส้ม อ๋อมีสระ ตัวเขียวก็ได้ สักบอกไหม
<laughs>